ระดับที่สูงขึ้น คุณยิ่งต้องเสียสละ คุณต้องกล้าที่จะถูกเกลียด ในวันที่ผมมาเป็นน้องใหม่ที่นี่เนี่ย วันนั้นมีแต่พี่ๆรักๆผมหมดเลย เป็นร้อยคนรักผมหมดเลย แต่วันนี้รู้ไหมคนรักผมน้อยลง คุณไป survey ได้เลย เอช อาร์ คุณไป survey ได้เลย วันนี้คนรักผมน้อยลงแล้ว แต่ทุกคนรู้สึกมั่นใจ ว่าองค์กรเนี้ยภายใต้การนำของคนเนี้ยมันจะพาให้เขาและครอบครัวเขาอยู่อย่างมั่นคงแล้วก็แข็งแรง ในฐานะถ้าเกิดว่าเรามองในมุมของเจ้าของกิจการนะครับ อยากจะได้ทักษะอะไรจากน้องๆที่เรียนจบใหม่ ต้องยอมรับก่อนเลยว่าผมก็ยังเป็นคนยุคกลางเนาะกลางเก่ากลางใหม่ ณวันนี้เนี่ยผมไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งเลยคือที่เราอยากได้ก็คือทักษะการสื่อสาร ทักษะการสื่อสารผมไม่ได้บอกว่าต้องพูดให้ชัด แต่เพียงแต่ว่าจะต้องมีวิธีการสื่อสารที่ดี หมายความว่าบุคลิกภาพในการคิดแล้วก็พูดออกไป คิดยังไงพูดออกมาแล้วทำให้มันเป็นทัศนคติเชิงบวกให้ได้มากที่สุด คือพูดออกมาคิดออกมาพูดออกมาให้มันเป็นประโยชน์ดีกว่าให้มันเป็นประโยชน์ เพราะมันมีหลาย ๆ อย่างที่บางทีไม่ได้เจตนา แต่ว่าพูดออกไปแล้วเนี่ยมันกลายเป็นทัศนคติเชิงลบ เหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นไม่นานนี้เองนะครับ มีรถคันหนึ่งเกิดความเสียหาย ก็เรียกคนที่ใช้รถด้วยกันเข้ามาถาม เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่เขาเนี่ยเขาไม่ได้ทำผมถามว่าแล้วผมจะรู้ได้ยังไงว่าคุณไม่ได้ทำเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยนั่งฝั่งคนขับ เขาเป็นคนขับรถ แต่แผลที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยอยู่ฝั่งด้านข้าง เลยเรียกเขามาคุยเป็นงานส่วนตัว บอกว่าถ้าเกิดเหตุผลแค่นี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเองเนี่ยนอกจากเราจะไม่แสดงความรับผิดชอบแล้วเนี่ยเรายังไปเหมือนกับโยนความผิดให้กับคนอื่น โดยที่เหตุผลเนี่ยไม่มีน้ำหนักเลย เพราะว่าการที่คุณขับรถเนี่ยมันสามารถเกิดเหตุการณ์ได้รอบคัน มันไม่ใช่เกิดเฉพาะฝั่งที่คุณขับเท่านั้น ต้องมีกระบวนการคิดที่เป็นประโยชน์ แล้วก็สื่อสารออกมาให้ทุกคนได้รับประโยชน์ด้วยกัน แม้กระทั่งผมเองเวลานั่งในตำแหน่งบริหารเนี่ย เราจะไม่ได้เลือกการตำหนิเป็นสิ่งแรก เพราะตำหนิออกไปปุ๊บเนี่ยผมก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร องค์กรก็ไม่ได้เกิดอะไรเลย แต่มันจะต้องเกิดจากการที่เราต้องบอกว่าเราต้องการอะไร แล้วมันผิดพลาดตรงไหน แล้วเราจะแก้ไขกันยังไง อันนั้นคือสิ่งที่เวลาต้องตัดสินใจอะไรแล้วมันยากลำบากก็คือเนี่ยแหละครับ เราต้องคอย แต่ว่ากว่าจะมาตกผลึกแบบนี้ได้เนี่ย ในช่วงแรกที่มาทำงานก็ก็ไม่ได้คิดแบบนี้นะ ต้องบอกก่อน ในช่วงแรกที่มาทำงานเนี่ย ก็เป็นหนุ่มอยู่ <laughs> ไฟแรงก็จะแบบทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้น จนในท้ายที่สุดเราก็มาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่บอกวิธีการที่เราต้องการให้คนหนึ่งทำถ้าคุณอยากได้อะไรแล้วคุณไม่บอกให้คนอื่นทำเนี่ย คุณอย่าคาดหวังว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ พอเรานั่งตำแหน่งบริหารเราไม่ได้สามารถทำเองได้ทุกอย่าง การที่ผมจะต้องการผลลัพธ์อย่างใดอย่างหนึ่งจากคนอื่นเนี่ย ผมก็ต้องบอกวิธีการเขาด้วย แล้วมันก็จะถึงผลลัพธ์ด้วยกัน มันก็เลยกลายเป็นว่า วันนี้เนี่ยเราก็คุยกับทุกคนแล้วเรามองว่าการสื่อสารของคุณสำคัญ แล้วคุณจะต้องมีกระบวนการสื่อสารที่ดี ไม่ว่าจะเป็นต่อในองค์กรด้วยกัน หรือต่อนอกองค์กร มันก็จะทำให้มันสร้างสรรค์แล้วก็เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นน้องๆที่เรียนจบไปเนี่ย ก็อยากจะให้ดูทักษะของการสื่อสารเป็นหลักผมว่าทักษะอื่นๆเนี่ยน้องๆอาจจะเก่งแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการเรียนเฉพาะทางเยอะมากๆแต่ว่าอันนี้มันเป็นทักษะที่การที่จะอยู่ในสังคมจริงๆไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนสังคมการทำงานสังคมของลูกค้าหรือหรือ partner หรือใครก็ตามเนี่ย ถ้าเราสื่อสารแล้วมันผ่านการคิดมาครับผ่านการไตร่ตรองมาเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในสังคมมันง่าย การสื่อสารเนี่ยผมมองว่าทั้งในองค์กรและนอกองค์กรมันสำคัญแต่สำหรับผมเองเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าการสื่อสารในองค์กรเนี่ยต้องเริ่มก่อน บางทีเราจะประกาศโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าเราดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ยังไงเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองในการที่จะสร้างสื่อสร้างภาพหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าข้างในเรายังไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเราจะเหนื่อยมากเพราะฉะนั้นผมผมเริ่มจากการที่เราเริ่มสื่อสารในองค์กรก่อนในวันแรกที่ผมมานั่งบริหารงานที่ Ford เนี่ยใช้เวลาคุยกับพนักงานทุกคนตัวต่อตัวทุกคน เพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาจะได้รู้ว่าเราเนี่ย เข้ามาเนี่ยเรามีวิสัยทัศน์ยังไง หลังจากที่ใช้เวลาพูดคุยกันทุกคนทุกคนแล้วเนี่ยเราก็จะมาสื่อสารกันในภาพใหญ่อีกทีนึง เราก็คุยอย่างตลอดครับจนกว่าเราจะจูนกันเข้าใจกันเนื่องจากว่าคนทำงานเนี่ยมีทั้งอายุมากอายุน้อยอยู่มานานเพิ่งเข้ามามันเราต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันถ้าเราไม่ได้มีการสื่อสารกันเลยเนี่ยผมมองว่า ความเข้าใจมันจะคลาดเคลื่อนผมก็เลยใช้เวลาเนี้ยในการที่จะคุยกับทุกคนทุกคนทุกคนรวมไปถึงพนักงานทั้งหมดในเครือของเราเนี่ยผมจะเน้นในการสื่อสารทุกๆช่องทางด้วยครับเราจะมีโอกาสประชุมเล็กประชุมย่อยประชุม morning มีทุกอย่าง meeting เราจะคุยกันบ่อยจนทำให้เราเข้าใจว่าองค์กรเราเนี่ยต้องการอะไรถ้าเกิดว่าทีมงานรู้ว่าองค์กรเนี่ยกำลังไปทางไหนคือผมไม่สามารถที่จะ drive ไปได้แน่นอนในคนเดียวแต่ถ้าทีมงานทุกคนเข้าใจตรงกันเนี่ยเราไปได้ถึงแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยมันจะผิดทางแต่เราจะดึงกลับมาได้เร็วเพราะว่าเราไปด้วยกันเรากลับด้วยกันในการที่เราจะแข่งขันอะไรก็ตามเนี่ยครับแม้กระทั่งในเชิงธุรกิจเนี่ยข้างในเราเองเนี่ยยังไม่ได้สามัคคียังไม่ได้มองเห็นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย มันจะไปแข่งขันกับคนอื่นเขายากในส่วนของผิดถูกนั่นอีกเรื่องนึงถ้ามันถูกโอเคเรา go on ต่อแต่ถ้ามันผิดเราก็แค่รับผิดชอบร่วมกัน จะไม่มีใครที่ทำผิดแล้ว เป็นความผิดของคุณ ผมเป็นเจ้าของผมเป็นผู้บริหารผมไม่ผิดอันนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่ๆไม่ว่าจะเป็นระดับบริหารสูงบริหารระดับผู้จัดการรวมไปถึงระดับปฏิบัติการเรารับผิดชอบร่วมกันสำเร็จเราสำเร็จร่วมกัน ล้มเหลวเรามาแก้ไขด้วยกันมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ย รู้สึกว่า มั่นคงที่จะอยู่กับองค์กร แล้วก็เต็มที่เต็มใจที่จะ ผลักดันให้องค์กรเนี่ยเติบโตไปเรื่อยๆ ในแต่ละครั้งในการที่เราจะออกไปประชุมหรือออกไปพบกับลูกค้าหรือไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยผมว่าบุคลิกภาพเป็นสิ่งสำคัญ เราก็จะมีการพูดคุยอบรมเทรนนิ่งอยู่ตลอดเหมือนกัน พอเราออกไปข้างนอกเนี่ย วันนี้เราออกไปในฐานะตัวแทนขององค์กร มันเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่กว่า การที่เราออกไปแล้วไปคุยกับเพื่อน ออกไปแล้วไปคุยกับคนรู้จัก แต่วันนี้เราแบกแบรนด์เราออกไปด้วย มันก็จะบอกได้เลยว่าแบรนด์เราเนี่ยเป็นยังไง องค์กรเราเป็นยังไง ก็เลยกลายเป็นว่าในองค์กรการทำงานเอง ทักษะการสื่อสารมันไม่ได้จบ มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ผมจะไม่เชื่อประโยคนึง ผมจะไม่เชื่อเลยว่า ก็ผมเป็นคนแบบนี้ครับ แล้วผมเป็นคนแบบนี้คุณจะไปใช้กับทุกคนไม่ได้ ประโยคนี้ผมเคยได้ยินมาบ่อยในช่วงสักสิบปีที่แล้ว จะทำยังไงครับ ผมเป็นคนแบบนี้ ผมก็ย้อนถามกลับว่า แล้วถ้าผมพูดคำนี้กับคุณล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่แหละเหตุผลที่ทำไมผมต้องมาคุยกันวัน by วัน ถ้าผมเป็นคนแบบนี้เนี่ย ผมจะคุยกับสองร้อยคนไม่ได้ ผมเป็นเหมือนคนบ้าคนหนึ่งที่วันหนึ่งเนี่ย ผมจะต้องมีสองร้อยบุคลิก ผมก็ต้องเข้าทุกคน นั่นนั่นเป็นหน้าที่ของผมนะอย่างหนึ่งเลย ก็ถูกสอนไปยังระดับ manager ต่อไปว่า คุณต้องเสียสละ ระดับที่สูงขึ้น คุณยิ่งต้องเสียสละ คุณต้องกล้าที่จะถูกเกลียด ในวันที่ผมมาเป็นน้องใหม่ที่นี่เนี่ย วันนั้นมีแต่พี่ๆรักๆผมหมดเลย เป็นร้อยคนรักผมหมดเลย แต่วันนี้รู้ไหมคนรักผมน้อยลง คุณไป survey ได้เลย เอช อาร์ คุณไป survey ได้เลย วันนี้คนรักผมน้อยลงแล้ว แต่ทุกคนรู้สึกมั่นใจ ว่าองค์กรเนี้ยภายใต้การนำของคนเนี้ยมันจะพาให้เขาและครอบครัวเขาอยู่อย่างมั่นคงแล้วก็แข็งแรง ผมเปิดโอกาสบอกเลยว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าอยู่กับชูเกียรติแล้วไม่รู้สึกมั่นคง คุณมีโอกาสลาออก แต่ผมเนี่ยไม่มีโอกาสลาออก สิ่งเดียวที่ผมต้องทำก็คือว่าพาทุกคนมั่นคงแล้วไปด้วยกัน วันนี้คุณอาจจะไม่รักไม่เป็นไร แต่ผมพยายามจะทำให้คุณมั่นคงก็แล้วกัน
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมรายการของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็สามารถ inbox มาในรายการเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ